สวัสดีครับ ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็ ที่จริงว่าจะไม่ cast แล้วนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ก็ ทุกคนชาวไทยก็รู้อยู่นะครับ ว่าเป็น วันที่ พ่อหลวงเราจากไปนะครับ ก็ ตัวกับผมแล้วกันนะครับ ก็ เสียใจนะครับ แสดงความเสียใจด้วย นะครับ ก็เป็นเรื่องของ เบื้องบนแล้วกัน <laughs> ผมขอไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ ไม่เอ่ยในคลิปแล้วกันนะครับ ก็แสดงความเสียใจก็พอนะครับ ก็จะไม่ฮามากนะครับ ก็ อยู่ในความเศร้าโศกนะฮะ เสียใจ ของคนไทยทุกคนนะครับ เรามาพูดถึง อีเวนต์แล้วกัน <coughs> ก็เป็นอีเวนต์การ์ดนะฮะ เป็นการ์ด นะครับ ก็เป็นการ์ด2ตัวนี้นะฮะ ทางด้านซ้ายเป็นเอเรียลนะครับ ที่ถูกปลุกแล้วก็ Dark นะครับ เป็นตัว Dark เอเรียลนะ น่าจะใช่นะครับ ก็วิธีหา หนึ่งแหละเป็นแพ็คพิเศษนะครับ นี่ 200 เพชรนะครับ ก็จะมีการ์ด ลูกบาศก์ในตำนานนะครับ A นะครับ การ์ดกล่องสมบัติ เหนือธรรมชาตินะครับ แล้วก็การ์ด กล่องสมบัติเหนือธรรมชาตินะครับ แล้วก็การ์ดแลกเปลี่ยนลูกบาศก์ แบบเลือกนะครับ ก็เป็นลูกบาศก์เป็นกวินหรือเปล่านะครับ S บวกนะ ให้เลือกกัน นะครับ แล้วก็ การ์ด คริสตัลนะฮะ 50 ถึง 2,000 นะครับ อันนี้วิธีแรกของผมที่แนะนำนะครับ วิธีที่2 ถ้าใครมีคริสตัลเยอะนะครับ มาตรงคริสตัลนะ เลื่อนมาให้ล่างสุด <coughs> จะมี ลูกบาศก์นะครับ ให้เรา เลือกแลกด้วยคริสตัลนะครับ ตั้งแต่ 2,000 นะครับ ก็จะสุ่ม นะ เป็นชั่วโมงแล้วแต่นะครับ แล้วก็เป็นลูก2เนี่ยจะ fix จะระบุเลยว่าเป็นลูกบาศก์ 6 ชั่วโมงนะครับ อันสุดท้าย 10,000 คริสตัลนะ เป็นตัวละคร S บวกนะครับ ก็จะขึ้นมา 5 ตัว นะ เดี๋ยวถ้าผมได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิวเนี่ย ถ้าได้แล้วก็จะเห็นกันนะครับ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตรง เชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะ เชิญเพื่อนใน LINE นะครับ ก็จะรีใหม่นะครับ พอดีผมส่งไปแล้ว ก็จะเหมือนเคยๆนะครับ 10 คน เป็นลูกบาศก์ในตำนานนะครับ 30 คนเป็นแพ็กการ์ดนะครับ สีทอง แพ็กการ์ดพิเศษเมื่อกี้แหละครับ ก็จะสุ่มได้การ์ดที่บอกมาดังกล่าวเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ 50 คนนะฮะ วันสุดท้าย พอมันส่งได้แค่วันละ 30 คนนะฮะ มันจะเต็มละ ก็เป็นพรุ่งนี้และ อีก 30 คนก็ได้100เพชรนะครับ นะครับ ส่วนผม ก็ ยังขาดคริสตัลอีกหน่อยนะฮะก็ ผมขี้เกียจไปนั่งเล่นลีกนะฮะ สุ่มเลยดีกว่านะ ถ้าแพ็ค2แพ็คนะฮะ แพ็คแรกนะครับ ปึ๊บ นะกด โอ้โหคริสตัลล้วนๆนะฮะ ให้อีกแพ็คหนึ่งนะครับ ก็จะสุ่มให้ดูแล้วกัน ว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ โอ้โห6ชั่วโมงไม่มาเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้แล้วกันประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ผมจะ ขาย เราต้องมาแลกกันไหมเนี่ย ลองดูก่อนนะ เข้ามาเลยนะครับเราจะขาย นะฮะ ขายก๊าซคริสตัลคืนให้เกมนะฮะแล้วเกมจะให้คริสตัลเรามานะ ขายนะครับ ปั๊บ ชื่อจะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ชื่อจะขึ้นเราก็ ลองมากดรับคริสตัลกันดูนะ เอาผมรับนี่ก่อนนะ ไปรับลูกบาศก์ให้ดูก่อนว่าได้การ์ดลูกบาศก์มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออภัยฮะขอเบาเสียงแป๊บนึง นะครับได้การ์ดลูกบาศก์เนี่ยเราต้องมาแลกนะฮะแลกปั๊บ1ลูก2ลูก3ลูกนะรู้สึกเราจะมี3ลูก นะครับ แลกปั๊บก็จะเข้ามาในคลังสินค้าเรานะฮะ เราก็จะมาเลื่อนดูแล้วกัน ไหนๆเรากดรับคริสตัลก่อน โอ้โหตั้งหลายใบได้400มึงจะซวยไปไหนวะเนี่ย <laughs> นะครับ แต่พูดถึงก็ครบแล้วนะ ครับขออนุญาตเลื่อนหานะแป๊บเดียวแหละ นี่เมื่อกี้ผมเปิดลูกบาศก์มาได้นะครับเป็น ดาร์กอาร์ทิน่านะ S นะครับ แล้วก็จะมารับลูกบาศก์กันนะไปเปิดดู โอ้จะเต็มนะ ครับ 5 ชั่วโมงนะ 5 ชั่วโมงนี้ได้อะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ 5 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะ กดตรงลูกบาศก์นะฮะ อ๋อ 5 ชั่วโมงได้เป็นเพชร เป็นคริสตัลนะ นะครับ รออีกลูกนะฮะ โอ้โห 3 ชั่วโมงหนักเลยฮะ เอาเปิดให้ดูแล้วกัน 3 ชั่วโมงนะครับ ฟับ อ่ะ การ์ดเดิมนะครับ อีกลูกหนึ่ง 3 ชั่วโมงเช่นกันครับ โอ้ ได้ยากเหมือนกันนะ นะครับ มิลาด S นะฮะ แต่จุดประสงค์ของเราคือ แลกด้วยคริสตัลนะฮะ อ่ะ เราเข้าไปที่คริสตัลนะครับ นี่ครับ ผมครบแล้วนะ มี10,000กับ180นะครับ ผมก็จะแลกเป็นตัวนี้นะ 10,000 เพื่อจะได้เลยนะครับ แลกเลยครับ 10,000 ก็จะเหลือ180 180คริสตัลนะ ที่เหลืออยู่นะครับ อ่ะ ไปรับกัน นะ ก็ต้องมารับปั๊บ ครับ นี่นะ เป็นลูกบาศก์ นะ แบบเลือกนะครับ มันเขียนว่าลูกบาศก์แบบเลือก ผมก็เว้นไว้1ช่องนะครับ อ่ะ ใส่ไป ปั๊บ นะฮะ ใช้1เพชรนะครับ เปิด นี่ผมกดเล่นใหม่นี่จะหมดนะเพชรนะ กดมั่วนะ นี่ครับ ก็จะมีเลือกนะ ตัวใหม่ 2 ตัวหลังนี่เป็นตัวใหม่นะฮะ ที่ถูกปลุกกับ dark นะฮะ อ่ะ ที่ถูกปลุกแล้วกัน เอ้ย dark ดีกว่านะ ผมเลือก dark แล้วกันนะ ถูกปลุกนะครับ dark นี่จะเป็นตัวสีดำๆนะฮะ เลือกนะครับ โอเค ตั๋วแชมเปี้ยนลีกนี่ผมก็เหลือเยอะนะ ผมไม่ได้เล่นไง ผมเลยมาตัดสินใจเปิดลูกบาศก์แล้วจะมารีวิวเลยในตัวนะครับ จะได้รู้ว่าการเปิดเนี่ยบางทีมันง่ายหรือมันยากนะครับ แล้วแต่บุคคลนะ ให้เป็นแนวทางในการสุ่มหานะครับ 3-4 ใบอะไรไม่รู้ <laughs> ไป3ใบนะครับ อ่ะ ชื่อขึ้นนะครับ ไม่รู้ได้กี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้กี่เพชรนะครับ อ่ะ นี่เป็นวัตถุดิบได้นะ นะครับ อ๋อได้ตัว150เพชรนะครับ ใครชอบตรงไหนก็ เลือกตรงนั้นนะฮะ เพราะมันก็หาค่อนข้าง จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะฮะ จะว่ายากก็ไม่ยาก มันต้องมีฮะ มันต้องมีสตันในการแลก จังหวะแรกเราก็ นะ อัปเกรดการ์ดนะครับ ไม่รู้ว่าการ์ด S บวกจะเหลือไหม <laughs> นะ ตรงนี้เป็น Dark Ariel นะฮะ ที่เหลือ ก็จะเป็นแม่มดแล้วแหละผม ผมดูการ์ด S บวกก่อนนะ อันนี้แล้วกัน เป็น Dark Canyon ใส่เข้าไป น่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่ะ นี่แล้วกัน ไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่วันนั้นเห็นยังเหลือเยอะอยู่เลย <laughs> วันนี้หมดแล้วนะ อ่ะ ยัดเลยครับ เพื่อไม่เป็นการ หรือว่ายังไง แป๊บนึงนะ เอาผมยัดพวกนี้ก่อนแล้วกัน ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยฮะ เป็นวัตถุดิบอย่างดีนะ คูณ2นะครับ E R E X P คูณ2 ยัดก่อนแล้วกัน เพราะทองก็จะหมดนะ ยัดให้เต็มก่อน พอจะได้ละลายการ์ดไปในตัวเลยนะ อ่ะ 500,000 นะฮะ ดูว่าจะเต็มไหม ไปยังไงอ่ะ ก็เต็มไปนะครับ มาดู บัฟกัน นะ ข้างบนก็ไล่แต่ข้างบนนี้จะเป็นโบนัสทองนะครับ บวก 5% แล้วก็ โบนัส RP 5% ส่วนลดการซื้อต่อ 5 บวก 5 นะฮะ แล้วก็ส่วนลดค่าผ่านทางบวก 5 การควบคุมเต่าขึ้นเพิ่มขึ้น 5 นะครับ นี่นะครับ โอกาส 50% เมื่อตกไปยังท่องเที่ยวรอบโลกนะฮะ สามารถเดินทางได้ทันทีก็คือบินด่วนนะครับ 50% จะดีไหมเนาะตัวนี้นะ ดีไม่ดีก็ไม่รู้ฮะ แลกมาแล้ว <laughs> นะครับ ผม จะยัดอะไรดีตัวนี้ นี่ นะครับ ปึ๊บ คุมเต่าผมก็เหลือเยอะนะ ผมก็อยากยัดคุมเต่าเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ เอางี้ผมขอไป ศึกษา skill มันสักแป๊บนะครับ ว่าจะสมควรที่จะยัดอะไรดีนะ สมควรที่จะเล่นไหม แต่ พูดถึง ก็น่าจะโหดนะ ต้องมารีวิวอีกทีนะ ว่ามันโหดจริงหรือเปล่านะครับ ก็ยังไง ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ก็ อยู่ในช่วงเศร้าเสียใจนะครับ ก็ไม่ค่อยหาอะไรมากมายนะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ